นานาสิไปวัดไปพ่อรถไฟพุ่นน่ะพุ่นน่ะแล่นบึ้นบึ้นบึ้นพุ่นน่ะโอ้ยพุ่นน่ะ
แล้วค่ะวัด
ถึงวัดแล้วค่ะ ถึงวัดแล้วค่ะ จะจอดรถแล้วโอ้เป็นบุญวาสนามากเลยค่ะ วันนี้ โอ้นะ
วัดกำลังก่อสร้างอยู่เรื่อยๆสร้างบ่แล้วจักเที่ยวัด
บ่โอ้เดี๋ยวขอให้ลงก่อนขอให้ลงก่อนแป๊บ
เพิ่นสร้างไม่
นะคะโอ้บุญวาสนามากเลยมาสวีเดนได้มาวัดไทยนะคะวันนี้
เรื่อยๆไง อันนี้ 5ปีที่แล้วพวกพี่อัน
เหรอ
เฮ็ดอีหยังก็อัน
โอ้ดีมากเลยคุณนี่เขาใส่ชุดไทยด้วยอะเนาะ สวยมากเลยค่ะ เป็นบุญมากเลย ต้องขอบคุณพี่มนต์แล้วกับสามีแกนะคะวันนี้
ถ่ายไปเรื่อยๆของเรา
อ๋อ นี่ค่ะ ดูสิเขาต้องจองเป็นโรงทานนะคะ ดูสิเขาทำโรงทานที่เฮลซิงบอย เจกซี่ก็ได้บุญไปด้วยนะคะ วันนี้ทำโรงทานนะคะ
เพื่อช่วยลดนะคะ
โอ้ย ดูดิค่ะบรรยากาศนะคะโอ้ดีมากเลยนะคะ
สภาพแวดล้อมนะคะของสถาน
นี่คือโรงทานนะคะ ทุกคนโรงไทยนะคะ
ที่แยก
ที่มาทำโรงทานที่วัดไทยนะคะ
ก็
อุ้ยไปจับไปเอาของช่วยพี่มนต์ก่อน
ช่วยบอกต่อๆกันด้วยนะคะจะเป็นทางด้าน
ดูสิคะวันนี้เจกซี่มาทำโรงทานนะคะมันเป็น FC เจกซี่ด้วยนะคะวันนี้
จากนั้นนะคะถวายสังฆทานเสร็จขึ้นบนศาลานะคะใครมาก่อนนะคะก็ขึ้นเข้าไปนั่งแถวหน้านะคะ
ดูสิคะที่วัดไทยนะคะ ดูสิคะบรรยากาศเจกซี่แบบ
นั่งให้เป็นแถวนะคะอย่านั่งระยะห่างนะคะคนมาทีหลังจะได้มีที่นั่งกันนะคะ
นี่ดิ มีแต่คนไทยมาเยอะแยะเลยนะคะ ดูวัดสิคะวัด <laughs> เป็น FC เจกซี่ด้วยค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะก็มีพระสงฆ์
นี้ไป
อันนี้คือเอาเวลาเอาดอกไม้มาก็เอามาใส่กระถางอย่างนี้ใช่ไหมอ๋อแจกัน
เอามาแกะเอาแกกันจ้ะมาจับสวยไปจับในครัวมาดิ
ไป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 
เฮ้ย
ดูสิอันนี้ห้องครัวนะคะ ดูพี่ๆเขาจัดของอยู่นะคะ เตรียมอาหารนะคะ ที่วัดไทย โอ้ยสมกับเป็นวัดไทยป่ะคะดูดิอีสานนะมีโคกปอม ดูดิคะ พี่ๆเขาจัดอาหารอยู่นะคะ
เองด้วย
แม่นบ่เก็บมาจากสวนตัวเองด้วยสวยด้วยดูดิสวยมากเลยดูดิเอาดอกเอาน้ำใส่ยาย
จ้า มีแต่ของงามเนาะ
ดูสิคะเขารับพรอยู่นะคะ ดูสิคะดูสิติดทอง ดูสิคะสวยมากเลยนะคะ วัดไทย นะคะ ดูสิ ขออนุญาตถ่ายรูปเลยเดี๋ยวนี้ ดูสิคะพี่ยากำลังถวายดอกไม้นะคะดู ที่วัดไทยนะคะ ดูสิ นะคะ FC ดูสิคะสวยมากเลยนะคะ ที่วัดไทย นะ เจกซี่มานะคะ วันนี้มาเป็น FC เจกซี่หน้าใหญ่สวีเดนด้วยนะคะ กับ ช่องพี่ยาย่าคนมักหวย
สวยไหม
<laughs> สวยมากค่ะเนาะ ได้บุญเนาะวันนี้มาทำโรงทาน
มาบ่อย ถ่ายรูปให้พี่สักรูปหน่อยสิ
จะได้ค่ะดูบรรยากาศสิ
กล่องเนี่ย
มาแล้วมาแล้ว
นี่
วิดีโอดูดิเอาตีเจ้า
ว่าคนไม่ตี
โอ้เพิ่นบ่ให้ตีเนาะมัน
รบกวน
สิแฮง แมนแมนแมนโอ้
คุณท่าวีโอข้างคุณไหม
อ๋อสวยแล้วโอ้น่ะ
พระมาถ่ายเอาเหรียญมาใส่
อ๋อ อ๋อ เหมือนที่ไทยอะเนาะแต่อันนี้สวยมากเลยอะพี่ เดี๋ยวหนูถ่ายรูปก่อน นี่ค่ะเจกัสซี่มาวัดนะคะ ดูสิคะ เจกัสซี่มาวัดดูสิบรรยากาศนะคะ เนาะ
สมัยเด็กหน่อยอยู่
อ๋อ โอ้ยสวยมากเลยค่ะชุดก็สวยมากเลยค่ะ <laughs> โอ้ยดูสิ ดีมากเลยนะคะดูสิ
คนสวยดูที่นี่
โอ้ย
เจอกันเลยแล้ว
เนาะ
อายุ
ช่อง YouTube ค่ะ ดูสิเจกันสิ <laughs> ดูสิคะบรรยากาศที่วัดไทยนะคะสวยมากเลยนะคะมีแต่คนสวยๆ
ยังก่อน
ดูดิได้กินข้าวทิพย์ด้วยอ่ะได้มีบุญวาสนามากเลยค่ะ
น้ำมุกออกไปข้างนอก
ดูสิได้ข้าวทิพย์นะคะ ดูสิคะคนเริ่มมาเยอะมากแล้วนะคะที่วัดไทยนะคะวันนี้วันออกพรรษาประมาณนี้แหละมั้งคะมันก็เลยคนเยอะเนาะค่ะบรรยากาศมากพี่เขามาทำโรงทานก็เลยมาทำโรงทานกับพี่เขานะคะใจดีมากเลยนะคะวันนี้ ขึ้นไปชมบรรยากาศข้างบนมาแล้วนะคะดูดิคนเริ่มมาเยอะแล้วจะไปทำโรงทานกันค่ะ ดูบรรยากาศสิคะพี่ๆคนไทยเขาทำโรงทาน ดูสิคะ บรรยากาศดีมากพี่มนพี่ยา
อาหารเขาเอา1,500
<laughs>
คนเยอะ
กำลังจะทอดขนม ทำ ดอกจอก
มีเต็นท์ให้อะไรให้หมดนั่นแหละแต่ว่ามันอยู่ที่มีเยอะ
<laughs>
กัดออกมาตรวจไหมที่ครัวเนี่ย
นี่ขนมพี่มนต์เลยขนมดอกจอกขนมคนไทยสมกินตั้งแต่เด็กน้อย ดูสิคะ
สวัสดีอีกครั้งนะคะสำหรับท่านที่เพิ่งมาใหม่นะคะ อาหารนะคะมาวาง ตรงเต็นท์
ลงทานนะคะ
ก็ดีนะคะคอย
โอ้สวยยายสวยมากเลยดูดิบรรยากาศมันดีมากเลยไงสวย
บันไดนี่ค่อนข้างจะลื่นนะคะ
ดูดิเอาใส่ไว้อย่างเงี้ย มันก็จะเป็นโค้งๆสวยๆออกมาอย่างนี้หน้าตา <laughs> ดูดิเอาใส่แก้ว ค่ะ
บริการนะคะช่วยบอกคุณพ่อบ้านกันด้วยนะคะสำหรับแม่บ้านที่มีพ่อบ้านตามมาด้วยนะคะ
ทำโรงทานกับพี่เขานะคะวันนี้ ที่วัดไทยเก็บบรรยากาศนะคะดูกัน กำลังทำขนมดอกจอก <laughs> เป็น FC เจ๊กซี่ด้วยนะดูสิวันนี้
บริเวณหน้าวัดนะคะตักบาตรนะคะตรง
มาวัดด้วยนะคะ มาทำโรงทาน
ลานจอดรถนะคะ
ดูดิ โรงทานเยอะมากนะคะคนไทย
เอาอาหารมาวางแล้วนะคะเดินอ้อมกลับไปเข้าประตูหน้าวัดนะคะ
นะ มาเก็บบรรยากาศนะคะใครไม่เคยทำ นะ ดีมากเลยนะคะดูดิ
พระสงฆ์รับบิณ รับ สังฆทานในอุโบสถนะคะ
อ้าว
ในครัวนี้นะคะไม่มีที่วางรองเท้าแล้วนะคะให้ท่านเดินกลับไป
บรรยากาศเจกซี่ดีมากเลยนะคะ
เข้าทางประตูวัดอีกรอบหนึ่งนะคะ
ดูสิบรรยากาศ
เพื่อที่จะขึ้นไป บนศาลานะคะ ถ้าศาลาข้างบนเต็มนะคะ ข้างล่างมีเก้าอี้นั่งนะคะในช่วงพิธีสงฆ์นะคะ
พี่ยากำลังทำขนมใหญ่เลยนะคะ
ไอ้แข็งมาจัดทั้งพี่นะจ้า
เอ้ย
มาตะมูมาทั้งนั้น
หมอโอ้ยนะมันเห็นลงทานอย่างนะไข่อย่างนะพี่ไข่กระทะบ่
ไปกี่บ้านที่อยู่น้ำกันกับเราเลย อ่านดูตะเภาเอ้ยเอเอตะเพาะปลา
กับ อ๋อกระเพาะปลาก็เลยแจกไข่ นู่นเดี๋ยวพอเห็น เนี่ยอันนี้ขนมอะไรนะคะไส้หมูอ๋อสาคูไส้หมูดิถ่ายรูปน้องเขาน่ารักมากเลย ลงทานเหมือนกันนะคะ ดูสิ นี่ก็ทำได้เยอะแล้วนะคะดูสิคะทุกคน สวยมากสวยมาก เฮ้ย สวัสดีด้วยเนี่ยสวยครับคุณนะเห็ดออกมาแล้วงามงาม ค่ะ สวยมากเลยค่ะ ดูบรรยากาศ ดูต้มสาคูไส้หมู นี่กำลังทำขนมกำลังทำขนมพี่มนคนโคราชอันนี้คนขอนแก่น สวัสดีค่ะอันนี้ก็ทำขนมข้างหลัง
ก็ทำขนมสาคู
นี่อันนี้พี่มนใจดีมากค่ะมาวันนี้เนี่ยพี่มนสวยมากเลยเด้
เนี่ยถ่ายรูป ให้สวย เอาเลยถ่ายรูปให้เลย
เดี๋ยวกันอย่าง นี่พี่มนพี่ยานะคะโอ้ยดูสิคะโอ้ยมาทำดอกจอกโอ้ยสาคูเป็นไงสาคูพี่เขา
อันนี้ก็สวยค่ะ
โอ้ยอันนี้ก็สวยครับสวยเนี่ย ดูสิคนทำได้บุญมากเลยดูยิ้ม ฝากช่องหนูด้วยนะช่องเจกัสซี่นะใหญ่สวีเดน
น้องไฟเอาสวยๆด้วย
อ๋อ นะคะดูสิคะบรรยากาศคนเยอะมากเลยนะคะดูสิ โอ้ยดูดิเขากำลังตักบาตรอาหารแห้งไปชมกับเจกัสซี่นะคะเดี๋ยวเจกัสซี่พาไปนะคะดูสิ โอ้ย ดูสิคะ นี่นะคะที่วัดที่ไทยที่สวีเดนนะคะเฮชิงบอย ดูสิคะบรรยากาศนะคะเจกัสซี่ถ่ายดู มาได้บุญด้วยกันนะคะวันนี้นะคะที่เฮชิงบอยสวีเดนนะคะ ดูดิ เก็บบรรยากาศนะคะดูสิคะ สาธุด้วยนะคะทุกคนนะคะวันนี้
ภาพถวายจตุปัจจัย เครื่องไทยธรรม ที่เรา เคยทำกันมา ตอนงานใหญ่ๆ
ค่ะก็อันนี้เป็นยอดพระต้นผ้าป่านะคะที่รวมๆกันมานะคะ
ค่ะสำหรับวันงานนะคะท่านใดที่จะซื้อตั๋วนะคะ ตั๋วเข้างานนะคะ ก็ติดต่อซื้อได้นะคะที่กรรมการหรือว่า ทางโน้นนะคะบัตร 300 โคนนะคะเป็นการกุศลนะคะลอยกระทง ซึ่งเราจะรายได้ทั้งหมดนะคะก็จะมา บูรณะซ่อมแซมนะคะหนึ่งนะคะวันอาทิตย์ที่ 23 นี้นะคะเป็นวันอาทิตย์หน้านะคะอย่าลืมนะคะมีงานบุญกฐินนะคะที่วัดป่า พุทธบูชา
บรรยากาศสิคะ
จึงได้
คนเยอะมากเลยนะคะ วันนี้เจกซี่ย่อยใหญ่สวีเดนนะคะ
ทางวัดสังฆบารมีได้
มาวัดนะคะ มาทำบุญวันหวยอกวันหวย
ถือ 06ทั้งเบิดประมาณ800 06
ป้า ดถือคักถือแน่
06 60 800 ข้างล่าง
คนอะไรถูกหวยนะทำบุญลงทานแล้วถูกหวยด้วยเลยดูสิทุกคน
หาหนึ่งหากระถือ หนึ่งหาถือก็เราเขาถุง
แซ่บหลายแซ่บแซ่บ
โอ้ยแซ่บวะนั่นน่ะขนมหนู
เราได้ชิมเลยเนี่ย
อ๋อ ลองชิมนะคะ อร่อยมากค่ะ ขนมพี่มนต์อ๋อ
นายถุงสองถุง
ดูสิคะ
เอา
ไปขายค่ะ ดูสิคะ ดูดิบรรยากาศสิคะ ดูสิคะ โอ้ดูสิคะ ดูสิคะบรรยากาศโรงทานนะคะ ที่เฮชิงบอยสวีเดนอันไหนคะ ดูดิพี่ยาทอดโรงทานเอาพี่ยายิ้มหน่อย
ถือหวยถูกหวย บนล่างนะ
ดูขนมจะหมดแล้วคนเยอะมาก ไม่ง่ายดูดิเจ๊กซี่กันช่วยแจกขนมนะคะ วันนี้พี่มนนะคะ ช่วยแจกขนม โอ้พี่ยา คนถูกหวย คนถูกหวย
ถือหลายคักเนี่ยพี่น้องไอ้มาบังน้ำข่อยเนี่ยก็ถือเลขเขาให้หวยถือข่อยดีใจแห้งถือทั้งบนทั้งล่าง
ช่องคนมักหวย ช่องยาย่า
เจ้าไปติดตามข่อยเด้อส่องยายายาน่ะ ข่อยดีใจแฮงข่อยใจสิขาดก็ถือเลข
ถือหลายคักหลายเนี่ยคนอีหยังคัก
ข่อยดีใจแม่นกว่านี้บ่มีอีกแล้วทั้งบนทั้งล่างนะพี่น้อง
แม่นคักแม่นเนี่ย
ขอให้บ้างว่าบ่เสียบ่เสีย
แม่นคักแม่นแน่คนอีหยังบอกหวยถือ ติดตามแล้วในเด้อช่องยาย่าคนมักหวย
เออ
กับช่อง สวีเดนนะ กัตซี่สวีเดนมาทำบุญวันนี้กาดสิคะ ดูมาลงทานนะคะ ดูขนม สาคู คนเยอะมากเลยนะคะโรงทานที่เฮชิงบอยสวีเดนนะคะ เสร็จแล้วเขาก็จะไปนั่งกินกันอย่างนี้ นี่ <laughs> โอ้ยดูบรรยากาศดิดูดิโอ้ยดูสิคะ ดีดีเต้นด้วยเต้นด้วย เออมวนนะเพิ่นมวนนะเพิ่น
สักครู่สักครู่
น่าสักครู่สักครู่ โอ้ สักครู่สักครู่เพิ่นบอก เออเพิ่นตะมวนเนาะ มาเจอแรก
มาเจอแรกเจมาเจอแรกวาง16 ปีนะม่วนคือหยังนี่ อันนี้จัดมันก็มีงานบอกเขาแล้วไว้เลย
อ๋อ ข่อยมาทีแรก ข่อยมาทีแรก แนะนำข่อยเนี่ย พี่แน่
ม่วน
มาได้ 6 เดือนแล้ว
อ๋อ มา 6 เดือนแล้ว มาต่อไปมาม่วนม่วน
ปีหน้า ปีหน้า พุ่นน่ะ เพิ่นม่วนพุ่นน่ะ โอ้ย งานโรงทานนะคะ ทำบุญโรงทานที่วัดไทยนะคะ ดูสิ เสร็จแล้ว ทานเสร็จแล้วนะคะ ดูสิ มีคนมาเอาเยอะแยะเลย ดูเขาเต้นสนุกสนานนะ
โอ้ย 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 โอ้ย
สนุกมากเลย
เอาเดินช้าๆ หน่อย คนเดี๋ยวรอให้เขามาลำด้วย เดินช้าๆ เดินช้าๆ อ้าว ไม้มี ไม้มี เสียบไม้นะคะ เสียบไม้นะคะ มีพนักงานตามเก็บไปให้
ที่วัดไทยนะคะ โดยเจ๊กซี่มาทำบุญนะคะ เก็บภาพบรรยากาศ โอ้ สนุกสนานนะคะ โอ้ กำลัง อ๋อ คือเว้าแล้วเนาะ บัดนี้กำลังโบลักสีดำเลย ปั้นขนม ปั้นขนม มายิ้มใส่ช่องหนูหน่อย ไอ้บอก ดูเลย น่ารัก น่ารัก แล้วทางหนูก็มาครั้งแรกเลยนะคะ ค่ะ ยิ้มเลย ยิ้มเลย ดูไปเอาอาหารโรงทานมากินเลย ได้ทั้งก๋วยเตี๋ยว ได้ทั้งสาคู ขนมจีน ดูในขนม โอ้ เยอะแยะเลย ขนมตาลนะคะ โบลักสีดำนะคะ ทุกคนดูสิ สนุกสนานนะ
ไม่มีเวลากินกับปั้นอย่างเดียว
ดูมาเก็บบรรยากาศ ดูงานวัดสิคะ ดูสิ เปิดเพลงนะคะเนี่ย เสร็จจากทำบุญแล้ว ดูบรรยากาศสิคะ ดูบรรยากาศวัดไทยนะคะเนี่ย โอ้ ดีมากเลยนะคะ เจ๊กซี่มาวัดไทยนะคะ พี่มนต์ใจดีมากเลยค่ะ ดูสิคะ บรรยากาศนะคะ เจ๊กซี่เก็บให้ดูนะคะ ดูนี่ค่ะ โรงทานของเจ๊กซี่กับพี่มนต์นะคะ กับพี่ยานะคะ มีโรงทานด้วยนะทุกคน ดูสิ บรรยากาศดีมากเลยนะคะทุกคน เปิดหมอลำด้วย <laughs> สมเป็นวัดไทยมากเลยนะคะ พี่มนต์ใจดีมากเลย วันนี้เจ๊กซี่ได้บุญมากเลยนะคะ วันนี้ <laughs> มาทำบุญด้วยกันนะคะ FC เบิ่งเพิ่นถืกหวยนำเพิ่นเต้นพุ่นนะ บ่ได้ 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 <laughs> บ่ต้องคิดยากแล้วบอก ทั้งเพชร เพิ่นเฮ็ดบุญเทิงอันถือหวย เอาเข้าไป นะ ต้นอะไรพี่
แอปเปิ้ล
แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลลูกเล็กเหรอ
จ้า
อ๋อ ดูดิที่วัดมีแอปเปิ้ลลูกเล็กด้วย ดูดิเขากำลังแห่กันเต็มเลยค่ะ เสียงดีมากเลยนะคะ เจ๊กะซี่เก็บบรรยากาศให้ดูนะ วันนี้มาทำบุญโรงทานด้วยกันนะคะ วันนี้โอ้สนุกสนานมากเลยค่ะ ที่วัดไทยนะคะ ที่เจ๊กะซี่มาเก็บบรรยากาศให้ FC ได้ดูนะคะ มาทำบุญด้วยกันนะที่เฮชิงบอยสวีเดนนะคะ เจ๊กะซี่ดีใจมากเลยได้มาวัดไทยนะคะ เก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ ดูสิคะโอ้พี่ๆเขากำลังแห่อยู่แห่ผ้าป่า <laughs> แห่ผ้าป่านะคะ เข้าวัด <laughs> บรรยากาศดีมากเลยเจ๊กะซี่มาทำโรงทานนะคะ วันนี้กับพี่มนกับพี่ยานะคะ ที่วัดไทยนะคะ ดูดิข้างหลังมีต้นแอปเปิลด้วยเจ๊กะซี่แจกขนมเสร็จแล้วนะคะ ก็เลยมายืนถ่ายรูป <laughs> ดูสิบรรยากาศสิคะนี่สูง ดูคนเยอะมากนะคะ พี่ยาบอกว่าจะเยอะกว่านี้อีกช่วงซัมเมอร์แต่ตอนนี้มันเข้าหน้าหนาวแล้วคนไม่ค่อยมาเท่าไหร่ เต้นกับเขา เต้นกับเขาอีกพี่ พี่เต้นกับเขาดิ
กินอยู่เดี๋ยวไปหลอดไปหลอดเอา
สวยไหมพี่สวยไหม
สวย
เป็นไง
สวย
ดูต้นแอปเปิลที่วัดสิคะโอ้ดูดิลูกดกมากเลย เสร็จจากงานนี่เสร็จจากงานพี่มนต์กับพี่ยานะเด้ พี่มนต์ไม่ค่อยมีเวลาพี่มนต์แกทำโรงทานแกก็เลยไม่มีเวลาถ่ายรูปสวยไหมคะทุกคนดูสิเจกาซี่ก็มาเก็บบรรยากาศวัดสวยมากเลยค่ะ เจกาซี่ได้บุญมากเลยนะคะ วันนี้มาเป็น FC เจกาซี่หน้าใหญ่สวีเดนด้วยนะ วันนี้มาเจกาซี่มาทำบุญได้บุญเยอะแยะเลยนะคะดูสิวัดไทยนะคะ ที่เฮซิบอยสวีเดนพี่106อ่ะ <laughs> เกือบ <laughs> 107เห็นไหมที่วัดนะคะสวย นี่วัดสังฆบารมีนะคะที่สวีเดน107นะโอ้ยหวยออก106ดูสิคะทุกคนเจ๊สิบบาทแบบ
ที่สถานีรถไฟมัลเมอร์นะคะตรงข้ามโรงแรมสวอย
ไม้พี่ยาเห็นไหมเอาดอกไม้มา
ติดต่อมาได้ที่ตุ้ยนะคะ
สวยสวย
จองแล้วต้องไปนะ
ดอกไม้ดอกไม้พี่ยานะคะดูสิ
ถ้าจองแล้วไม่ไปก็ต้องจ่ายเงิน
ได้ทำบุญด้วยวัน
200 คนไม่เพราะว่ารถไฟจากสถานีรถไฟ
ฮะ
วันอาทิตย์8
เจกซี่มา ทำโรงทานกับพี่ มนกับพี่ยานะคะดูสิดูบรรยากาศที่วัดนะคะ ดูสิเก็บบรรยากาศที่วัดให้ดูนะคะ ได้บุญเยอะมากเลยนะคะ วันนี้นะคะ ได้บุญกับเจกซี่ทำเผื่อแล้วนะคะ ทุกคนทุก FC นะคะ เจกซี่ทำเผื่อแล้ววันนี้ <laughs> เนี่ยพี่มนกับพี่ยาใจดีมากนะคะพาเจกซี่มาบุญทำบุญที่วัดที่สวีเดนนะคะ เป็น FC เจกซี่กับช่องพี่ยาย่าคนมักหวยด้วยนะ ดูสิให้หวยถูกด้วยทั้งบนทั้งล่าง ยิ้มจนหน้าบานหมดแล้วค่ะ
เขารวยวันนี้
<laughs> เขารวย ดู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 ทุกคนเจกซี่ต้องขอตัวลานะคะ ตอนนี้เก็บภาพบรรยากาศครั้งจะกลับแล้วนะคะ ตอนนี้ขึ้นไปทำบุญไหว้พระมานะคะ เอ้ยเจกซี่ต้องขอตัว bye bye หน่อย bye bye ให้หน่อย bye bye